ตรงนี้ sound hole จะเป็นรูปตัว G ยี่ห้อ Gusta
อืม Gusta เออ
สวยงาม
นี่ S O M E ยกขึ้นมาให้เพื่อนดูหน่อย นี่ S เนี่ยเดาว่าจะต้องเป็น solid อะไรสักอย่าง
อืมอาจจะเป็น
แน่ๆอ้าวเดี๋ยวหรือว่าหรือว่าอาจจะเป็น
special ก็ได้
Music Arms. Music Arms.
ไอสวัสดีครับผมพบกันแล้วกับผมเจนะจ๊ะ
แล้วก็บุ๊กด้วยค่ะ
แล้วนี่ผมมาพบกับนี่เลย Gusta
Gusta SOM Deluxe
ครับผมก็จะมีสองรุ่นมี S O M E
E ก็มีภาคไฟฟ้าด้วย
เออแสดงว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นทรง O M
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ S เนี่ยเดาว่าจะต้องเป็น solid อะไรสักอย่าง
อืมอาจจะเป็น
แน่ๆอ้าวหรือว่าหรือว่าหรือว่าอาจจะเป็น
special ก็ได้ อืม
Silicon Square ก็ได้ <laughs> ไม่แล้วแต่ใช่ไหมล่ะ S ไหนก็น่าจะเดาแต่ว่ามาดูสเปคดีกว่าสเปคเป็นยังไง
ไม้หน้าเป็น
อืม
Solid Sitka Spruce
อ่า
ไม้ข้างไม้หลังกับคอเป็นมะฮอกกานี
เออ
fretboard กับ bridge เป็น rosewood
ครับผม
หย่องกับ nut เป็นกระดูก
ครับ อืมเป็นโบน
ลูกบิดเป็น die-cast
เออ
inlay เป็น abalone แล้วก็มีนี่ตรงนี้เขียนเป็นชื่อรุ่นใช่ไหมคะ
ครับผม นะครับใช่ Deluxe
Deluxe ตรงนี้ sound hole จะเป็นรูปตัว G ยี่ห้อ Gusta
อืม Gusta เออนี่
สวยงาม
S O M E ยกขึ้นมาให้เพื่อนดูหน่อยนี่วงจรก็จะมี volume มีไมค์มี tuner แล้วก็ปรับ
มี อี คิว
ทุ้มแหลม
ใช่ค่ะ
นะแค่ tuner ก็คุ้มแล้ว
ใช่
พกไปไหนมาไหนก็สบาย
แม่นยำไม่ต้องแบบใช้โทรศัพท์ตั้งหรือว่าตัวคลิปนี่
เออนี่แล้วข้างล่างตรงนี้
ใส่ถ่านด้วย
นานนะครับดีนี่และไอพอมีไมค์ปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะเอาไว้ใช้แบบว่าปะแปะปะแปะเอาไว้เคาะเอาไว้อะไร
ใช่พวกเล่น fingerstyle แบบ percussive
เออแต่จะเคาะก็เคาะ
เล่นไปเคาะไป
อืม
นี่
ผมผมผมก็เคาะผมไม่ดีเลยนะผมเคาะอย่างเดียวเออ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมจะบ้าเหรอ เออ นี่แล้วมันไม่พอมันไม่ได้มีแค่สองสีนี้นะมันมีสามสีนะแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีสีไม้เอ้ยไม้ไหนวะอ่านี่สีเนเจอรอนแบบนี้
ใช่สีอ่อน
นะ สีอ่อนแล้วก็
สีอ่อน เป็นสีน้ำตาลเข้ม
สีเข้ม เออแล้วก็จะมีสีหนึ่งคือสีนี่
Sunburst ตัวนี้ สวย
สวยอยู่สี sunburst คือก่อนจะเล่นเนี่ยเห็นหน้าตารู้สึกไงบ้าง
เรียบหรูดูแพง
อืมหน้าตาดูดี
ใช่ก็คือคาดหวังว่าเสียงน่าจะดีแน่เลย
นะ อืมคือพี่เนี่ยเห็นแวบแรกเลยนะรู้สึกไงวะรู้สึกหนาวมากแอร์
<laughs>
โคตรเย็นเออไม่คือเห็นแบบได้ปุ๊บหน้าตาโอเคราคาไม่น่าจะสูงก็ต้องพูดตรงๆว่าราคาไม่ไม่น่าจะสูงแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เออทัชช่วง touching มาค่อนข้างดีคือจับก่อนนะยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะจับจับจับดูทีนี้เล่นเป็นยังไงไปดูบุ๊กเล่นดีกว่าครับ
Music Arms.
นี่กลับมาแล้วเออกลับมาแล้วหลังจากที่ได้เล่นไปเอาเอาเอาภาคแบบธรรมดากับโปร่งไฟฟ้าเนี่ยรู้สึกไงกันบ้างเอาพูดทีละอย่าง
ตกใจ บุ๊กชอบตรงที่เสียงกลางเนี่ย
อืม
ชัด
อืม
ดีดแล้วคือเสียงดังฟังชัดเจนมันไม่อ้วนไม่ไม่บางคือดีดเบาๆเสียงกลางมันจะออกมาเป็นเนื้อเท่าๆกันพอดี
อืม อืม เหมาะกับ fingerstyle ผมว่า
ใช่ค่ะ
อืม ภาคไฟฟ้าทำหน้าที่มาเป็นไงบ้าง
ภาคไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้พอมันมีให้ปรับเสียงแหลมเสียงเสียงต่ำได้เนี่ยก็คือมันจะตอบโจทย์ตัวเราที่เล่นมากขึ้น
อืม นะ
อย่างบางเพลงเนี้ยเราต้องการเสียงแบบไหนคือเราปรับได้กว้างขึ้น
อืม หรือ
กว่ากว่าปกติอะไรเงี้ย
หรือแก้ปัญหาแบบว่าลำโพงลำโพงตามร้านตามอะไรอ่าลำโพงตามตัวไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะสมมุติมัน อืมมันหอนมันวีดอะไรเงี้ยเราก็ปรับที่ตัวนี้ก่อนได้
อืม อืมนะ
ดีค่ะ
ดีเออประมาณนี้กับ Gusta S O M E และ S O M Deluxe ด้วยนะจ๊ะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากีตาร์โปร่งตัวแรกเนี่ยแล้วชอบเล่นอะไรเก่าๆเนี่ยนะผมว่าตัวนี้น่าสนใจถามว่าตีคอร์ดได้ไหมตีคอร์ดได้อยู่แล้วถ้าคุณตีเป็น ใช่ไหมครับ <laughs> อ่าถูกว่าล่ะอ่าถ้าตีเป็น multi chord ได้ทุกตัว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะเหมาะสมไหมหรืออะไรยังไงมันก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
อืม
sound แบบไหนมากกว่านะ
ต้องไปลอง
มาลองได้ที่ Music Arms ทุกสาขา
นะคะ
เออ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ไว้ คลิปหน้ามีอะไร มีคลิปหน้าไหนวะ คลิปหน้ามีอะไรก็ รอติดตาม ผมกับบุ๊กวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ครับ สวัสดีครับ
Music Arms. Music Arms.